นี่นะครับกล้อง Wi-Fi ตัวใหม่เล็กในฝ่ามือ สามารถจะติดแอบไว้ตรงไหนก็ได้ ถ่ายได้เป็นเลนส์มุมกว้างแล้วก็สามารถที่จะคุยโต้ตอบผ่านกล้องได้ด้วยนะครับ ข้างหลังมีเมาส์ติดกับขาตั้งกล้องได้ด้วยแล้วก็มีขาแขวนให้ แอปตัวนี้แอปดีนะครับเป็นแอป วี สามแปดศูนย์ Pro ตัวนี้ติดตั้งง่ายใช้ง่ายจริงนะครับแอปตัวนี้ สามารถแชร์สัญญาณเน็ตได้จากมือถือไปให้กล้องหรือว่าจาก hotspot หรือเราเตอร์หรือ Wi-Fi ของโรงแรมหรือว่า Wi-Fi ของบ้านได้ได้เลยนะครับตัวนี้ อย่างตอนนี้ผมจะ add เพิ่มกล้องเนี่ยเราสามารถ add กล้องได้ง่ายๆเลย จะมีฟังก์ชัน สี่จี Smart ฟังก์ชันกล้อง Smart แล้วก็กล้องออนไลน์ครับ นี่นะครับผมตัวกล่อง มีโหมดจับความเคลื่อนไหวมีโหมดอินฟราเรด ผมจะลองเชื่อมต่อผ่านระบบกล้อง Smart นะครับ เราลองเลือกเป็นระบบอะไรดีเอาลองเป็น เอ พี Hotspot ก่อน เขาก็จะเห็นว่าเราจะใช้ Wi-Fi ของใครในการต่อกล้องถ้าเป็นโรงแรมที่เราพักเราก็เอา Wi-Fi ของที่พักถ้าเป็นที่บ้านเราก็เอาเราเตอร์ Hotspot ของที่บ้าน ถ้าเป็นมือถือเราก็เอา Wi-Fi ที่ใช้กับมือถือ กล้องจะขอถาม password นะครับแล้วให้ให้เราใส่ password ของ อินเทอร์เน็ตของเรา ปุ๊บมันก็จะเชื่อมต่อ กำลัง add สัญญาณกล้องเข้าไปกับมือถือทำให้เรา ใช้กล้องตัวนี้เอาไว้ที่บ้านหรือ หรือว่ารถยนต์แต่ว่าเราสามารถจะเอามือถือไป มอนิเตอร์กล้องได้ทุกที่เลยนะครับตัวนี้ พอเสร็จแล้วเราก็ตั้งชื่อให้กับกล้องนะครับว่าเราจะเอากล้องตัวนี้เป็นกล้องส่วนไหน ถ้าเราไม่ทราบเราก็ตั้งเป็นห้องสำเร็จรูปก็ได้ห้องนอนอ่ะสมมติเราตั้งเป็นห้องนอน นี่นะครับ เมื่อเรา add กล้องเข้าไปแล้วเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วตอนนี้เราก็พร้อมใช้งานกล้องแล้วนะครับ คือจะบอกว่ากล้องตัวนี้สามารถที่จะคุยโต้ตอบได้ แล้วก็ มีอินฟราเรดเซนเซอร์ถ่ายในที่มืดก็ได้นะครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะ เอากล้องตัวนี้ไปติด ตั้งที่ไหนก็ได้ ภาพก็ต้องบอกว่าคมชัดมากเลยทีเดียวนี่ขนาดผมปรับความละเอียดเอาไว้ต่ำเป็น เอช ดี นะ ผมสามารถจะปรับเป็น เอช ดี ได้ด้วย ซึ่งแน่นอนว่า เอช ดี จะชัดขึ้นนะครับผม นี่นะครับ มันจะเป็นเลนส์วายร้อยเจ็ดสิบองศา คือเก็บภาพได้ได้กว้างได้ได้เกือบหมดเลย แล้วก็สามารถจะคุย โต้ตอบได้ ถ้าเรากดปุ่มเนี่ยเราจะแอบฟังได้ ถ้าสมมุติเรากดรูปลำโพงเนี่ย
ตอบได้ถ้าเรากด ปุ่มเนี่ยเราจะแอบฟังได้ถ้าสมมติ
เราก็สามารถจะกดเพื่อที่จะคุยไปได้นะครับ ทะโหลทะโหลทะโหล test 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 อย่างนี้นะครับผมคุยคุยโต้ตอบได้สบายมากตัวนี้นะครับ